ไหนลองใช้ดูดิ ยิงไงวะ กดยิงไม่ไป
ยิงสองครั้ง
ไม่ติดไม่ติด ยิงยังไงวะ ต้องย่องด้วยเปล่า
เปิดไหมเปิดดีดิ
ปิดปิด
ไม่รู้
คุณผู้ชมครับเรา ย้ายสถานที่เรียบร้อยหลังจากที่เล่นกับอาเบลมานาน
เอ้าเราไปตรงนี้ก่อนท่านนะเอ้ยเราไปข้างล่างสุดก่อน
เขาดู YouTube มาเยอะนะครับ <laughs> เขาเลยรู้ตำแหน่งแมป
โอ้ตามหน้าประตูบ้านี่แหม
เสียงอะไร
เฮ้ยตรงนี้ล็อกแสดงว่าต้องมา
โค้ดได้โค้ดเลข7เฮ้ยใครเปิดประตู
เขานี่แหละเปิดรีบขึ้นมา
เอาขึ้นมาทำไมมันมีห้องต่อไม่ใช่เหรอ
เอามันไม่มีแล้วข้างล่างนะมันล็อกโอ้นี่นะครับคุณผู้ชมขนาดโหมดง่ายๆนะ
เฮ้ยชักกระสุนได้
มันต้องชักลองยิงดิ อุ้ยแต่ว่ายิงได้ทีละครั้งละหนึ่งนัดเองเหรอ
ถอยหลังถอยหลัง
ถอยไม่ได้
ถอยให้มันเข้ามาให้มันเข้ามา
หนึ่งนัดชัก
ยิงยิงเฮ้ยไม่มันไม่เป็นไรเลยวะ ยิง
เอาชักกระสุนไม่ได้
เอาตาย
อันนั้นยังไง
ปืนอะไรเนี่ยทำมันเอาไว้ยิงไอ้ก้อนดินแน่เลยเดี๋ยวลองหาขี้ดินยิงเล่นกัน <laughs>
เอาโยนเห็นยัง
โยนให้มันขึ้นมา
มาแล้วเจอแล้ว
เฮ้ย ยิง เฮ้ย
โอ้ย
หลับเลยอ๋อกระสุนนี่เอาไว้ยิงไอ้ขี้กากนี่เองยิงตอนนั้นไม่ได้วะตอนนั้นมันเป็นเอเลี่ยน
เปิดได้แล้วเปิดไฟฉายแม่
เปิดดิ เดี๋ยวเปิดเองเลยเดี๋ยวแป๊บนึงเช็คศัตรูก่อน
เฮ้ยนี่ไงคีย์การ์ดเจอแล้ว
คีย์การ์ดเหรอคุณอเบลครับ คุณใช้ปืนทำอะไรได้ยังครับผม
ยังมันหมดมันไม่ได้นี่หรือเปล่าคีย์การ์ดใช้ดิ
มัน เสียงอะไร
ใช้ไงเอานี่ไงติ๊ดเลยอ่ะ
จะบอกว่าเสียงมันอีกแล้ว
เฮ้ยอยู่ข้างหน้าเหรอ
ฮะยังบอกว่ามีในห้องนี้อีกอะเปิ
เปิดดิ
ดหมดเลย กระดาษทิชชู่มันทำอะไรได้วะ อ๋อปฐมพยาบาล เฮ้ย อ้าวเฮ้ยอยู่นี่เหรอ
ไหนอีกวะ
ทิ้งของ
เปิดตรงไหนอีก
ไม่รู้นี่ยิงไม่อันนี้ประตูอะไรเปิดได้ไหม ชิบหายคีย์การ์ดอยู่กับแก เปิดลิ้นชัก เปิดลิ้นชักแล้วกูได้อะไรบ้างเนี่ยโอ้แต่ละอย่างเพื่อชัยชนะ เอาแย่งกันเปิด
เอ้ยอย่าเปิดบังกันสิเอ้า
<laughs> อย่าเปิดบังเขามีแต่อย่าปิดบังกันสิอันนี้อย่าเปิดบังกันสิ อยากยิงจนกูแมทหมดแม็กเลยอะ ไปเถอะเร็วๆ เผื่อมี เฮ้ยอะไร
เอ้ยกุญแจเอ้ยไปห้องเมื่อกี้
กุญแจ เอาเลยหยิบเลย
ใครหยิบวะ เมื่อกี้ใครหยิบ
อาเบลหยิบอาเบลหยิบ
รู้ได้ไงว่าอันเบลหยิบ
มันก็ชื่อมันเขียนอาเบล
อันนี้ไงเปิดแล้วเพื่อนเพื่อนได้ยินเสียงมันอยู่หน้าเราเพื่อนวิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนเพื่อนนั่นน่ะ
วิ่ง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 
เพื่อนวิ่งก่อนเพื่อนวิ่งเพื่อนวิ่งก่อนแล้วหลอดเลือดอยู่ไหนวะ
ยิงไม่โดน เฮ้ย
มันมาแล้ว
ไอ้เหี้ยไป
มันมาแล้วเพื่อน
วิ่งวิ่งวิ่งโหดีนะห้องนี้มันจุดจุกเยอะมันไม่มีทางตัน หรือว่ามีวะยิงมึง เอาเลยกระสุนหมด ปืนไม่เอาเหรอ
บอกเอาไม่ ไรค่า
ชักได้ชักได้ ยิง
แกชักได้เหรอ
เฮ้ยสลบเฮ้ยเข้ามาเข้ามา
ชักแล้วยิงประมาณ4 นัดมันค่อยสลบ
เอาดิไงไปไปสลบไปสลบมันแค่นานเฉย
อ๋อแสดงว่าปืนอันนี้ที่แกเอาไปครั้งแรกน่ะถูกแล้วแกก็เลย
เออแม่งเล่นจนเมื่อยมืออะ คุณผู้ชมตอนนี้ผมเล่นมาแบบนานมากเลยนะ เปิดหมดแล้วว้าว
เอ้ยอย่าไปยิงมันเสียดาย
อยู่นี่ ยิงละยิงละ
เอ้ยอยู่ไหนเพื่อน
อยู่นี่
อยู่ไหน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่ากัดกูอย่ากัดกู เอ้ยมันกำลังสลบมันกำลังสลบ
เราไม่รู้
เฮ้ยกระดาษกระดาษนี่
กระดาษรหัสหรือเปล่า
กระดาษ เออกระดาษรหัส ห้องนี้เรามาอย่างเนี้ยทำไมมันมีกระดาษรหัสด้วย
โอ้นี่คือห้องปฏิบัติการ โอ้
ระวังมันฟื้นนะเว้ย
โอ้
ก็ดูแล้ว
สนใจน้องหน่อยเว้ยน้องรอให้เรามาช่วย เอ้ยเอ้ย
นี่ ยิงแม่งเลย
เฮ้ย ตกใจหมด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใครเปิดวะ
ไม่รู้ไปไปไปอย่าอ
เดี๋ยวนะ
ยู่นาน
ทำไมมันเปิดได้ เฮ้ยเราเริ่มจะเอ้ยกุญแจเก็บเก็บเก็บ
เอามันมีอะไรมันต้องเปิดต้องใช้อะไรอันนี้น่ะ ประตูสนิม
ฮะ ต้องการ นี่คือเดี๋ยวนะ ลิฟต์ ต้องใช้พลังงานว่ะ
อุ้ยห้องเก็บศพอุ้ยเจอศพเจอผู้เสียชีวิต
อยู่ไหน
เขาอ้าปากอยู่ทุกคน
อุ้ยน่ากลัวว่ะนี่เหรอห้องคีย์การ์ด ใช้ดิ
น่าจะใช่แหละ เนี่ย
ไปไป
ไอห้องนี้หรือเปล่าค่อยเอาไปเปิดสนิม
เอา อย่าแย่งกันเปิดดิ
เปิดฝั่งนั้นเอ้ยอะไรอย่าปี้ปี้เก็บแม่
กระดาษกระดาษ
ขอไฟฉาย
ไอ้นาฬิกาว่ะนาฬิกา
อย่าจับมัน นาฬิกานะมิง
เอา
โง่
ก็เอาไว้ใช้ไง ตอนนั้นเผลอทิ้งงูลื่น
ดีเราเอาไปจุกได้
เฮ้ยตรงนี้มันมีห้องอะไรหรือเปล่า
ตรงนี้มีของอะไรไหม
กระป๋อง
ลูกกระสุนมีลูกกระสุนแล้วปืนอยู่นะอุ๊ยมีตะแงงัดนี่หรือเปล่า
ตะแกรงฮะตะแงงอ่ะ <laughs> ตะแงงงัดอะไรนะ
<laughs> มีแฉลงงัด
ไปไปไปเอ้ย ถ่านเอาถ่านไหม
ไม่เอาเอาไว้นั่นแหละอู้เรามาถึงได้ไกลขนาดนี้ได้ไงวะหัวล้านหัวล้าน
เอ้ยกุญแจ
เอาอยู่ไหน
นี่นี่
ไหน
นี่
ไหน
นี่นี่
เออ
เออ มาห้องนี้มีอะไร
อะไรเรามาเราไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวแล้วเราปิดประตูนะเก็บไว้ทั่ว
อุ้ยเมื่อกี้เหมือนได้อะไรบัตรเหลืองๆด้วย
บัตรเหลือง
บัตรเหลืองคืออะไรวะ
คีย์การ์ดเหลือง
คีย์การ์ดเหลืองไปรูดไหนวะ
ไม่รู้ เปิดให้หมดเปิดหมด
จื้อ
เออไม่มีอะไรมากวนใจละ
เออทำไมไม่มีอะไรมากวนใจเราวะ
เออก็ดี <laughs> อย่าไปขามหามันเถอะ ปล่อยมันตายโหงไปเถอะ ไหนวะอยู่ไหนเนี่ย
เอาอยู่ห้องคอมเดินตรงมาทางนี้
เฮ้ยเฮ้ยไม่จริง
อะไรเอ้ยมันมา
เฮ้ยชักกระสุน
เอ้ย
เฮ้ยยิงมาแล้วยิงมาแล้ว
อยู่ไหนปลอดภัย
อยู่นี่ไม่ปลอดภัยเอาสลบแล้ว
เอ้ยเห็นชื่อแล้วเหมือนเห็นชื่อเอาเดินมาเดินมาเดินมานี่
มานี่เดินมา
อยู่หน้าห้องเนี่ย
โอเคโอเค
ไปห้องใต้ดินเอาให้มันเดินตามมา
จำได้ไหมล่ะจำไม่ได้
ไม่รู้ตามมาก่อนก่อนมันจะตื่นเนี่ยมันตื่นยังมันยังไม่ตื่น
<laughs> หลับนานหลับนานๆนะ
<laughs> นี่ไงประตูนี้ยังไม่ได้เปิดเลยเอาดูต้นทางให้หน่อยมี
เออเดี๋ยวเฝ้าให้
เฝ้าไว้
เดี๋ยวหาเอ้ย เข้าไปอ้อมข้างหลังอ้อมข้างหลังเอ้ยมันตื่นแล้ว
ยิงเลย
ยิง
ยิงไว้ยิงไว้
ยิงอยู่
เอาปิดทำไมเสร็จยังยิงเสร็จยัง
มันยังไม่สลบเลยไม่นึง
เอายิงไหม
ไม่เดี๋ยวมันก็หลบเอ้ยเดี๋ยวมันก็สลบโอเค
ไม่ใช่นี่หว่า
อันนี้มันเป็นเหมือนห้องทดลองสักอย่างมันเป็นทางตันเลยนี่หว่า
ตรงนี้ยังไม่ได้เปิดเลย
เฮ้ย
เข้าไม่ได้
ไม่สลบจริงๆด้วย มาแล้ว มันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งระวังระวัง ระวังนะ ยิงแล้ว
ยิงหน่อยเร็วๆจะตาย
ยิงแล้วยิงแล้ว โอเคสลบแล้วเป็นหน่วย
เรามาไหนอะ
ไม่รู้ว่ะ อันนี้ที่เดิมเราเนี่ย
ใช่เหรอ
เราจะออกไปทางไหนเฮ้ยห้องนี้ล็อก ลองเปิดดิไอ้คนมีกุญแจ
ไม่ได้
ไปงั้นกลับไปที่เดิม
ต้องเดินฟาร์มเลย
เออ เราไปงัดอันนั้นเนาะ อุ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยโอ้โหมันมาตอนไหนวะ
มาแล้วเหรอ
ไม่ใช่ไอ้ก้อนขี้ดินปฐมพยาบาลนี้
อันนี้งัดได้
งัดโคตรดังเลย เอ๊ะทานขอทานขอยาด้วย แล้วเราเข้ามาแล้วเราได้อะไรบ้างเมื่อกี้ ลองเอากุญแจไปเปิดข้างบนนี้มันมีห้องไหนล็อกไหม
โอ้ยแม่งเอ้ยจะตายอยู่แล้ว
อุ้ยอุ้ยเชี่ย อุ้ยอุ้ยมันมาแล้ว ระวังด้วยนี่ยิงแล้ว มันจะสลบคาบันได เดี๋ยวจะขึ้นไปชั้นบนสุดนะ
สลบยัง
ไม่รู้ อุ้ยมึงยังไม่สลบอีกเหรออะไรโดนมันกินเหรอ
เออ
เฮ้ยอย่าโอ้มึงไม่สลบสักทีวะ ยิงอีกเหรอยิงจนกว่ามันจะสลบ เออโอ้โหสลบตรงหน้าเลยแม่ง เหี้ยเกือบตายมันต้องยิงสองนัดหรือวะบางครั้งนัดหนึ่งก็ ไม่รู้ดิ หาห้องอยู่นะว่าต้องเปิดอะไรวะเออลองเอามางัดห้องนี้นี่งัดลิฟต์เนี่ยงัดเลยงัดเลยตรงมีไม้แหละ
ไงโอ้ยตรงเริ่มเกิด
เราต้องใส่รหัสมาแล้วมั้งดูทรงละ
ได้กี่ตัวแล้วรหัส
3ต้องได้เวลาเดาแล้วล่ะ
อย่าเดาอย่าเดาหาอีก
หมด <laughs> มาเหลือยังเล่นละ เฮ้ยห้องนี้ เข้าอย่าง
ไปทำไมหรอ
เฮ้ยลูกซอง
ไหนลูกซองอยู่ไหนวะ
เนี่ยเอาไปดิ เออ เฮ้ย
เออเสียงอยู่ไหน
ว้ายว้ายว้ายข้างหลังข้างหลัง
เอามันทำไมวับมา
ไม่ได้วับมันเพิ่งตื่น ยิงแล้วก็หนี
ทำไมไม่ตาย
แสดงว่าไม่ใช่ปืนเหมาะกับมันมันเอาไว้ยิงไอ้ ก้อนดิน
จริงด้วยโอ้
หนีหนีหนี
ถ้ายิงหลายๆนัดมันจะตายไหมวะ
หนีหนีหนี หนีเหอะ
ยิงหลายๆนัดมันน่าจะสลบเอาแม็กหมด
หนีหนี มาแล้วใช่ไหม ลงใต้ดินยัง
ยัง
อุ้ยเฮีย
อุ้ยแบตเตอรี่เขาเหลือแค่หนึ่งเอ้ย
จุกจุกไม่เป็นไรเอออย่ากัดกู
เออ
ออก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 
โอ้
ยิงมันดิ
ยิงอะไรไม่มีลูกกระสุนแล้ว
น่ะมัวแต่ยิงไอ้นั่น
<laughs>
มันห้องอยู่ไหนวะ
ไปจบเถอะไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นใหม่
คุณผู้ชมครับเราคงต้อง <laughs> ปิดคลิปเพียงกันแค่นี้เราก็เล่นมานานมากนะครับเอาละครับคุณอาเบล
นี่
ขอบคุณคุณอาเบลนะครับที่เป็นแขกรับเชิญมานะครับเขา
ไม่ใช่
ผมอยากโปรโมท YouTube ให้เขาครับแต่ว่าเขาไม่ทำ YouTube
อย่ามายุ่ง
<laughs> อย่า <laughs> โอ้โหอย่ามายุ่ง โอ้โหลูกซอง
นี่พอคุณมาลูกซอง
โอเค โอเคครับ
ปัง นี่ ยิงเรียกเลยทำไมไม่มาวะเสียงนี้ไม่มา
เออ
ไม่เข้าใจเลย
บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายครับ
ไม่เข้าใจเลย